สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ 18 นะครับตุลาคม 2566 นะครับ มัดรวม 4 นอยนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ผมก็ ให้วิ่งรูดที่2เนาะเน้นรอบปกติรองรอบพิเศษนะครับในตัวเน้นรอบเนี่ยไม่มานะครับแต่ว่าในตัวเจาะนี่มาอยู่เนาะเมื่อวานนี้แล้วก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ตาม3ตัวด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็แตก3ตัวเนาะเกือบหลุดนะครับผมเนาะเกือบหลุดเนาะยังดีที่มา ในโค้งสุดท้ายก็คือในรอบ VIP นะครับอย่างที่บอก ตัวเจาะมาแต่ว่าตัวเน้นรอบไม่มานะครับเมื่อวานนี้ นะครับผมให้วิ่งรูด2นะครับพี่ๆ ให้รูด2นะครับเฉพาะกิจนะครับ เฉพาะกิจ928กับ75นะครับผม28 28ไม่ได้เน้นนะครับในรอบแรกใครเอา2ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่28นะครับผม มาสายวิ่งรูดเนาะ รอบพิเศษนะครับ955กับ05นะครับของเราไม่มีนะครับตัวรองที่ผมเน้นให้นั้นไม่มานะครับ ส่วนรอบปกตินะครับผม876กับ17นะครับอันนี้ของเราก็ ไม่มานะครับเนาะ ตัวเน้นรอบเนี่ยไม่มานะครับส่วนในรอบ VIP นะครับ072กับ76นะครับในรอบ VIP ใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่2772นะครับแล้วก็แตก3ตัวด้วยนะครับผมเนาะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกถ้าเกิดใครตามในรอบสุดท้ายนะครับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับผม ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับพี่ๆ ส่วนแนวทางของวันนี้ก่อนไปรับชมเนาะก็ขอฝากบ้านนะครับไว้ในอ้อมใจพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับ บ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะท่านใดสนใจก็เข้าไปทักทายได้นะครับเนาะวันนี้ก็ได้ซื้อปากกามาใหม่แล้วนะครับพี่ๆเนาะเป็นไงบ้างนะครับตัวใหญ่กว่าเดิมไหมครับ เดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบแป๊บหนึ่ง ก็ตัวใหญ่กว่าเดิมนะครับเนาะ นะครับ เนาะ อันไหนดีก็คอมเมนต์เข้ามาบอกน้องแอดได้นะครับสีดำหรือว่าสีน้ำเงินเนาะ นะครับผม ก็ไปซื้อมาใหม่นะครับ ก็ขอบคุณค่าน้ำใจของพี่ๆสมาชิกในกลุ่มเมื่อวานนี้ด้วยเนาะก็โอนค่า ไอ้ปากกานะครับปากกาแล้วก็ค่ากาแฟมาให้นะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับวานนี้โดน3ตัวหลายท่านเลยนะครับสมาชิกในกลุ่มเนาะก็ยินดีด้วยนะครับผม ส่วนในช่องทาง YouTube ใครมีโชคก็คอมเมนต์มาบอกน้องแอดได้นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับวันนี้ สายวิ่งสายลูดนะครับสายวิ่งสายลูด สายวิ่งนะครับ สายลูดนะครับ เวลาจับเขียนเนี่ยผมก็ยังไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ถือว่าตัวใหญ่โอเคอยู่เนาะ สายวิ่งสายลูดนะครับ ผมให้ไปที่เลข2นะครับพี่ๆยังชอบ2อยู่นะครับ เน้นรอบปกติเช่นเคยลอง VIP นะครับผม 20 21 22 23 24นะครับ 25 26 27 28 29นะครับผม ส่วนตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะของเราผมให้ไปที่ 20 21 23 24 29นะครับผม 20 21 23 24 29นะครับ ในตัวเน้นตัวเจาะเนาะท่านใดชื่นชอบก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวหลักร้อย ผมให้ไปที่เลข9นะครับ 920 921นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเด้งๆปังๆก็แล้วกันหรือว่าพี่ๆสมาชิกท่านใดเนาะเอาแนวทางตัวเลขไปเสี่ยงโชคในรอบต่างๆก็ขอให้มีโชคทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกราบสวัสดีครับ